ช่วงหย่อนกายสบายชิม
ดูเดี๋ยวมีคนลักพาตัวไปทำไงดีเนี่ย
ฮัลโหล
หายไปไหนมา
อ้าวก็พาคุณเนี่ยตั้งใจจะพาคุณมาที่รีสอร์ทไง
เอ้าเปลี่ยนหน้าที่แล้วเหรอเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เออ ไปไป มา
ไม่ตายแล้ว
ไปดู
ใจง่ายไปไหมเนี่ยจะขึ้น
โอ้โหนี่แหมที่ยังเห็นเร็วใช่ไหม ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะพาคุณไปชมรีสอร์ทสวยๆกับอาหารอร่อยๆอ่า ปารนา แล้วนะครับเดี๋ยวทักทายคุณตุ๊กนิดนึงตุ๊กตาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยมากเลยเนาะ
รีสอร์ทสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเหมือนกับว่า มีเรือเต็มเลยอะ แบบว่าลักษณะคล้ายๆกับเรือเลยเลยอยากสอบถามนิดนึงครับทำไมถึงได้ชื่อ Phupetra ครับ
เอ่อคือภูเนี่ยมาจากภูเขานะคะเราเรามีภูเขาเป็นจุดขาย
อ่าฮะ
แล้วก็ลูกค้าที่มาเนี่ยจะชอบวิวของภูเขามาก ซึ่งแตกต่างจากบริเวณ
อืม
AoNang ที่อื่น ส่วนเพตราเนี่ยเป็นคำภาษาไทยเลยเนี่ย
อืม ครับ
แปลว่าตรงๆของเขาแปลว่าเรือใบ
อืม
หลังคาเราจะเป็นรูปเรือใบคว่ำค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นจุดเด่นเลยทำให้รู้สึกว่า อาคารห้องพักแต่ละหลังจะมีหลังคาเป็นสัญลักษณ์เลย
ใช่ค่ะ เราอยากให้สื่อถึงความเป็นวัฒนธรรมของทางใต้ด้วย
อ
อยากืให้เน้น
ม
ความแตกต่างลูกค้ามาแล้วได้รับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่น
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วห้องพักเนี่ยมีเยอะไหมคะมีกี่ห้อง
ห้องพักของเราเป็นเป็นรีสอร์ทสไตล์บูติกนะคะ แล้วก็มีแค่
ครับ
ยี่สิบห้า เอ่อยี่สิบห้า ห้อง
ครับ
เอ่อ สิบหก วิลล่าเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นฮันนีมูนเนอร์
อ๋อถ้างั้นต้องให้ช่วยแนะนำว่าห้องเนี่ยค่ะมีกี่ประเภทอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ห้องจะมีสี่ประเภทนะคะ จะแบ่งเป็นเอ่อเอ่อถ้าเป็น deluxe ก็จะเป็นกอโย hillside กอโย
ครับ
poolside แล้วก็จะเป็นสวีทแล้วก็ family ค่ะ
อ่าฮะ อืม
แตกต่างกันยังไงคะอย่างบอกว่า hillside กับ poolside เนี่ย
ก็
ภายในห้องเหมือนกัน
ภายในห้องนี้จะเหมือนกันค่ะ หมายถึง layout จะเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าสไตล์การตกแต่งแล้วก็เอา art ของความเป็นใต้เข้าไปโดยใช้สีสันของผ้าในแต่ละห้องเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยใน type เดียวกัน
อื
ค่ะ
ม
อืม
ค่ะ ส่วนแต่ละ type เนี่ยต่างกันยังไง ถ้าเป็น deluxe ของ hillside กับ poolside เนี่ย layout เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสวีทเนี่ยกับ family เนี่ยขนาดจะใหญ่ขึ้นมา
อื
ถ้า family เนี่ยก็จะ
มเหมาะสำหรับครอบครัว
ครอบครัวเลย เพราะว่าครอบครัวใหญ่ก็จะถือว่า
อืม อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง square เมตรเลยทีเดียว
อื
สำหรับ Family นะคะ
ม ครับและสำหรับสวิส
ค่ะ สวีทนี่ก็ เจ็ดสิบสอง square เมตร แล้วก็ คนที่มาเป็นคู่รักก็จะอยากอยู่สวีทอะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือจะตกแต่งให้พิเศษว่าเหมือน
เรียกว่า
พิเศษค่ะ
กับเป็นคู่รักอะไรอย่างนี้
พิเศษค่ะบางทีลูกค้าเข้ามาก็จะมีเซอร์ไพรส์แปล กมีดอกไม้อยู่เต็มเตียงนะคะ มีอยู่ที่
อืม
bathtub อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่มี
อืม
request มาแล้วก็ไม่ request มาค่ะ
อืมแล้วเห็นพอเราผ่านจากล็อบบี้เข้ามาเนี่ยก็เจอสระว่ายน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
แบบอยู่ตรงกลางใจกลางของรีสอร์ทเลย
รีสอร์ทค่ะ
ก็คือ สามารถเล่นน้ำได้
ได้ค่ะ
ตลอดเวลา
เออจริงๆสระเปิดเอ่อตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มแต่ว่าแขกบางส่วนก็มาตอน ค่ำดึกดื่นเนี้ยค่ะเราก็จะให้
อืม
เราก็จะส่วนใหญ่เราก็จะให้เพราะลูกค้าจะชอบใช้เวลาตรงสระว่ายน้ำมากเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นจุดที่ศูนย์กลางแล้วก็มองเห็น
อ่าฮะ
อื
ภูเขาแล้วก็ธรรมชาติที่
อืม
ม
ชัดเจนที่สุด
แล้วมีส่วน กิจกรรมอื่นๆอะไรให้กับลูกค้าบ้างคะ
ถ้าเป็นในรีสอร์ทเราก็จะมีนวดนะคะแล้วก็จะมี shop เล็กๆเพราะของเราแค่ ยี่สิบห้า ห้อง มีห้องอาหารหนึ่ง outlet มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีเป็น kids corner
อ๋อ
ส่วนกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยเราก็จะมี ลักษณะไปทัวร์ไปเกาะพีพีเกาะห้องนะคะแล้วก็สี่เกาะ ไร่ไร่เลอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจะชอบไปมาก
อืมเรียกว่าทัวร์บริเวณแถบนี้ก็คือ
ค่ะ
มีพร้อมที่จะบริการลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่จะมา
ใช่ค่ะ
พักผ่อนที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับและอีกอย่างนึงคือผมเห็นลักษณะของอาคารของของของที่พักเนี่ย
ค่ะ
ผมดูแล้วแบบว่าโหยังสวยยังใหม่อยู่เลยเปิดมานานหรือยังครับ
เราเปิดมาได้ประมาณปีกับอีกประมาณเกือบห้าเดือนนะคะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือท่านผู้ชมเกิดว่า เห็นในรายการแล้วแล้วอยากมาที่เนี้ยเดินทางมาอย่างไรครับ
ถ้าเกิดนับจากสนามบินนะคะก็จะ จากสนามบินมาที่รีสอร์ทเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที
อ๋อครับ
ที่สนามบิน Krabi นานาชาติ Krabi จะมีรถลิมูซีนแท็กซี่รถบัสเนี่ยให้บริการอยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากมาด้วยตนเองเนี่ย
อืม ครับ
ก็เรามีรถ transfer รับส่งตรงนี้ก็สามารถืจะแจ้งรีสอร์ทได้โดยตรง
อือฮึ อ ม
หรือถ้าขับรถมาเองเนี่ยก็ให้มา
ค่ะ
ทางเส้นทางของ Krabi AoNang
ครับ
อือฮึ
สายทางหลวงก็คือ สี่ศูนย์สี่สาม
ครับผม
ต้องคงต้องรบกวนคุณตาค่ะ
ได้ได้
แนะนำว่าที่เนี่ยมาถึงแล้วเราจะต้องทานอะไรมีเมนูพิเศษอะไร
คือคือเมนูที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งยุโรปทั้ง Thai นะคะแต่ว่า
อ่าฮะ ครับ
วันนี้ที่จะแนะนำอยากจะแนะนำเป็นอาหารท้องถิ่นเพราะว่า
อ่า
ปกติแล้วถ้ามาทะเลก็คงอยากทานอาหารทะเลแต่เนื่องจากว่าอาหารทะเลก็คงจะได้เจอทั่วไปตาม
อ่าฮะ
AoNang อยู่แล้วก็อยากเน้นอาหารที่เป็นทางใต้ๆนะคะอย่างเช่นเราจะมีวันนี้จะแนะนำเป็นปลากระพง
อ่าฮะอ่าฮะ
แค่แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนซึ่งยอดมะพร้าวอ่อนปัจจุบันเนี่ย
ใช้น้ำลาย
ไม่ไม่จริงๆแล้วผ้าเช็ดตัวไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดฮะ
ค่ะ
มันมันเยอะ
คุณตุ๊กตาอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยว
ได้ได้
น้ำลายมันจะนองแถวนี้
ค่ะ
เราไปให้มันนองที่ในร้านอาหารดีกว่า
ได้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 ค่ะ
ยังไงผมขอผ้าเช็ดตัวสองผืนนะเพราะต้องเช็ดเยอะ
ค่ะ
<laughs> ไม่
เราไปที่ร้านอาหารดีกว่า
ไปเถอะ
ไปเถอะหิวแล้ว
ไปเถอะอยู่แล้วไป
ไป แต่เดี๋ยวเดี๋ยวทานเสร็จแล้วนะฉันจะไปนวด
ไม่เอาเอาอะไรฝ่าเท้าเหรอ
ไปคุณตุ๊กตา
ค่ะ
ค่ะคุณตุ๊กตาตอนนี้เราก็มานั่งมีหลักฐานแน่นอนว่ามีอาหารพื้นเมืองเอ่อเสนออาหารอะไรให้เราบ้างคะวันนี้
ค่ะ ค่ะก็มีห้าอย่างนะคะอย่างจานแรกเนี่ยก็จะเป็นปลากระพงผัดสมุนไพรตรงนี้เนี่ยก็จะผสมไปด้วยขิงกระเทียมนะคะแล้วก็ส่วนผสมของสมุนไพรอื่นๆนะคะเราจะ
เหมือนเป็นลักษณะเหมือนเหมือนพริกแกงของคนใต้
พริกแกงของคนใต้ค่ะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวผสมด้วยไม่
อืม อ๋อใส่เต้าเจี้ยวด้วย
ค่ะไม่เผ็ดมากนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะเป็นเนื้อปลากระพงล้วนๆก็อยากให้ได้ชิมรสของเนื้อปลาให้เครื่องเคียงเนี่ยมันเข้าไปใน
ค่ะ
อืมเรียกว่าทั้งทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็สามารถจะทานได้เลย
เนื้อปลา ทานได้ค่ะอันนี้อันนี้เผ็ดกลางๆไม่เผ็ดมาก
อือฮึ แล้วก็ดีสุขภาพครับดีกับสุขภาพด้วยเนื่องจากว่ามีสมุนไพร
มีสมุนไพร
มี มาทางนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> ดีกับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวตุ๊กตา
สมุนไพร
ค่ะ
งง
ค่ะ
จานต่อไปสีสันสวยงามมากค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นไก่อบเหล้าแดงก็จะมีใส่งาขาวไปเพิ่มสีสันไปนะคะแล้วตัวเหล้าแดงก็จะมีกลิ่นของเหล้าออกมา
ค่ะ
อื
อ๋อ
ตัวงานก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ม
อ๋อเหรอคะอันนี้คุณพัฒนาก็ทานไม่ได้มีแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะครับครับ
<laughs> แต่ทานแล้วไม่เมานะคะตัวนี้
ค่ะคือเขาจะสกัดดาวรุ่งผมอะฮะเอาง่ายๆเลย
อันนี้ค่ะเป็นทางใต้แน่นอนเห็นสีสัน
อันนี้ค่ะคนกรุงเทพคงจะเรียกจะเรียกว่าแกงเหลืองค่ะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะคนคนใต้ก็จะเรียกว่าแกงส้มนะคะปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน
อืม
ก็จะใช้ของตัวปลาเนี่ยจะเป็นราวท้องเพราะว่าจะอร่อยแล้วก็มีความนุ่มเป็นพิเศษของปลากระพง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะแล้วเป็นปลากระพงที่สดนะคะส่วนไอ้ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยก็จะมีความอร่อยปัจจุบันเนี่ยยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยหายากส่วนใหญ่จะไปเป็นปาล์มซะมากกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แล้วก็จะออกหวานๆนิดนึงด้วยแล้วก็บางท่านบางท่านจะไม่ทานมะมะพร้าวเอ้ยไม่ทานไม่ทานเขาเรียกว่าหน่อไม้
ค่ะ
อ่ามาใช้ยอดมะพร้าวแทน
อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนได้อือ
ค่ะ
อันนี้คุณพัฒนาก็ทานไม่ได้
ฮึ อ่าฮะ
ค่ะ
เออ ขอขอผ้าเช็ดตัวหน่อยฮะ
ค่ะอันนี้จะเป็นผักเหมียงผัดกุ้งสดค่ะผักเห
อ่า
อืม
มียงก็จะเป็นผักของทางใต้ก็จะมีประโยชน์ทางคุณค่าทาง โภชนาการด้วยแล้วก็ผักตรงนี้ถ้าเป็นคนภาคกลางหรือภาคอื่นจะไม่มีค่ะ
ค่ะ อ่า
อืม
มันก็จะมีความเหนียวนุ่มในตัวของมัน
ใช่ ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ผมก็ทานไม่ได้
คุณพัฒนาไม่
ค่ะ
อ่าอันนี้ผมเข้าใจครับ
อ่าถ้วยสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายจะเป็น
ดูคลุกคลิกดูคลุกคลิกค่ะ
ค่ะ จะจะเป็นต้มกะทิผักกูดกุ้งสด
อ่
อืม
ค่ะตัวผักกูดก็เป็นทางใต้เหมือนกันแล้วก็จะมีสรรพคุณของการลดความดัน
า ค่ะ อ๋อ
ค่ะถึงแม้จะมีกะทิลงไปบ้างตัวนี้น่ากินแล้วก็จะมีความ
ค่ะ
มันแล้วก็กลมกล่อม
อืม
ค่ะก็ไม่อ้วนหรอกค่ะเพราะมีผักกูดอยู่
อืม
ไม่แต่แต่แต่
ด้วย
ความความดันทุรังสูงแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนี้คิด แต่ยังไม่ใช่ <laughs> กำลังจะมองว่ามันเป็นภูมิปัญญานี่คิดเองนะคะว่า
ค่ะ
ผักเนี่ยมันจะมีวิตามิน
ค่ะ
A D อะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่เนี่ยมันจะละลายได้ในไขมันไม่แน่ใจว่าคนโบราณเนี่ยมีการต้มในน้ำกะทิกับไขมันมันก็จะละลายด้วยกันได้ดีหรือเปล่ามันนี่คิดเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อก็ก็
น่าจะมีอืมอันนี้คุณพัฒนาก็ทานไม่ได้
ก็เกี่ยวด้วยค่ะค่ะ
อ่าแต่แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งในปกติแล้วไม่ว่าจะทานอาหารอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
ของทางใต้หรือของทางภาคไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
จะมีเครื่องเคียงหรือผักเสริมเนี่ยเพื่อจะช่วยไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับเพื่อจะช่วยในการที่เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับล้างกันอย่างเมื่อกี้คุณหุยพูดนะฮะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็มีส่วนไหมเออ
มันช่วยอย่างอย่างส่วนหนึ่งก็เห็นบอกช่วยลดความเผ็ดจัดจ้าน
มีส่วน ด้วยด้วยค่ะแล้วก็มันก็เรื่องของทางโภชนาการด้วยแล้วก็พยายามที่จะเน้นนะคะ
อืม
สุขภาพ
สุขภาพยังไงถ้ามีผู้ชมดูรายการนี้ก็อาจจะลดให้พิเศษที่
อ่าฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะก็สามารถที่จะ มาอ้างชื่อของ
ขอบพระคุณ
ก็
รายการ
มากๆ
บอกว่า
ได้ค่ะ
อืม
ถ้าบอกชมรายการหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดอ่าลดเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ก็โอ้โหเป็นอะไรที่น่าทานมากลองลองชิมสิเนี่ยคือเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยคิดดูสิ
ผักก่อนดูสิ
ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งออกนอกหน้าขอบคุณคุณตุ๊กตา
อันอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ก่อน
อันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้ก็ผักทางใต้เหมือนกันค่ะ
อืมอันเนี้ยผมว่าน่าจะอร่อย
คนกรุงเทพอาจจะไม่รู้จัก ค่ะ
อืม
อ่ะอ่ะลาคุณตุ๊กตาแล้วเนี่ยอยากจะกินแล้วสิ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะหิวอะค่ะต้องขอบคุณคุณตุ๊กตามากนะคะที่นำชมที่พักสวยๆแล้วก็อาหารดูน่ารับประทาน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
มากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คุณพัฒนาค่ะอันนี้ขอบคุณนะคะ
เออน้องๆครับไอ้ผ้าเช็ดตัวไม่ต้องมาแล้วนะครับเพราะว่า
เพราะว่า
ผมอะ
อันนี้
อย่างเดียวเลยครับแบบนี้ฮะ
อ่ะถาม
ที่จะทานได้
ถามไปสิอะไรอะเรียกผักอะไรทานไปสิ
อันนี้ คุณ
ว่าไง
แล้วแล้วเราเจ้าป้ากับเจ้านางนั้นไปไหนแล้วตอนนี้
หมดหน้าที่แล้วดิฉันไม่ยอมให้มาเรื่อยขาเก้าอี้ดิฉันค่ะ
โอ้โหผมอุตส่าห์หามาที่มันจะเลื่อยดูซิ
ไม่ได้ค่ะตำแหน่งนี้นะคะ
ชีโซสตรองมากเลยนะ
บุญค่ะ
โอเคเป็นไงคราวนี้เที่ยวสนุกไหม
ก็ นะ ก็ได้ภาพงามๆเป็นสิ่งธรรมชาติที่สร้างสรรค์มานะคุณนะ
อืม
อืม
แล้วน้ำใสเย็นมากเลยนะ
อืม
ผมว่า Krabi มีมนต์เสน่ห์หลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างได้ถ้ามาเที่ยวอย่างที่เรามาเที่ยวนี้นะครับจะได้รู้สึกว่าโอ้เรามีความสุขอีกชีวิตหนึ่งเลยนะ
อืมอาหารนี่ทางใต้นี่สุดยอด
อือฮึ
อืมคุณ
อาหารพื้นเมืองเขาก็ดีเนาะ
อืมคุณกินผักแต่ยังผักอย่างเดียวเป็นไงบ้างล่ะ
อืม ไม่กำลังจะบอกว่าเนี่ยผมว่าชื่นชมมากเลย คือสุขภาพแข็งแรงมาก
อย่าอย่าอย่าโมเมเมาเมาอะไรนักหนาเวลาหมดแล้ว
อืม อ่าหมดแล้วเหรอ
อืมความสุขผ่านไปเร็วแล้วนะเนี่ย
ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้านะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างแต่ว่า
ก็สามารถชมรายการย้อนหลังของเราค่ะได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท one seventy-seven tv ดอท คอม ครับ
ค่ะหรือ search ใน YouTube นะคะใช้คำว่า one77TV ค่ะ
แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเอ่ออยากจะรู้ว่ารสชาติของผักที่นี่เป็นยังไงเรามาทานอย่างที่ผมทานนะครับและจะรู้ว่าซึ้งมาก
ลาก่อน
สวัสดีครับ
พบกันใหม่ค่ะ ทำไมแค่นี้เองทำเป็น
อย่างนี้กินผักแถวทางทางถึงนี้ก็ได้หญ้าเยอะอะไรเงี้ย
นี่ไงนี่ไงเออเด็ดเข้าไปกิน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 เข้าไป
อืมเนาะ